สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบอบูคุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมานะครับมีกระแสของการเต้นกังนัมสไตล์นี่เรียกว่าถล่มโลกเลยทีเดียวมียอดวิวกว่าเป็นเรียกว่าโอ้โหเป็นพันๆล้านวิวเลยทีเดียวนะครับใน YouTube หลังจากที่กังนัมสไตล์เนี่ยเริ่มซาลงไปกระแสเริ่มเบาบางลงไปตอนนี้มีสไตล์ใหม่มาอีกแล้วนะครับเป็นการเต้นประเภทหมู่คณะเขามีชื่อว่า Harlem Shake ไอ้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ไอ้ฮาเลมชง Harlem Shake นี่มันเป็นยังไงวันนี้ครับผมเชิญทีมเต้น Harlem Shake นะครับมาเยือนรายการบอบูคุยกับประชาชนว่าแล้วไปเจอกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ Harlem Shake ครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับเอ้ยโอ้โหนี่เอาตัวอะไรมาครับเนี่ย
สเลอร์บี้ครับ
สเลอร์บี้
สเลอบี้อะไรที่เขาเรียกว่าเฟอร์บี้บ้าเอ้ยอ้วน
โอ้
อ้วน มึงดิ
อ้าวเฮ้ยทะเลาะกันอ้าว นี่ตกลงอะไรนี่เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวนี่เขาเรียกเฟอร์บี้
สตาร์ทแรงเลย
เฟอร์นี่เรียกว่าอะไรนะ
สตาร์ทแรงเลย
สเลอร์บี้ครับ
เอาสเลอร์บี้นะฮะเอานี่เขาเรียกสเลอร์บี้กำลังฮิต
เขาเรียกเฟอร์บี้
ก็กำลังฮิต
ดูเดี๋ยวไปชงเดี๋ยวมันก็ว่าผมอีกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวแต่ละท่านแนะนำตัวกันเลยดีกว่าวันนี้มาเยือนทีมมาเยือนรายการเรานี่1 2 3 7 8 คน7 คนเลยทีเดียว
มีคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนฮาเลมเค้กเท่าไหร่นะ
เหมือนอะไรฮะ
ส่วนชื่น
เอาแนะนำตัวทีละท่านเลยดีกว่าเริ่มจากท่านนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ
ครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ก็ ผมติ่งบางนาครับ
อ๋อนะครับ
บางคนก็เรียกผมนาเพชร
โอ้โห
มีปัญหาเจอกันได้อยากจะไฟเข้ามา
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเกียวค่ะ น้องเกียวนวลจันทร์
โอ้โหนักเกียรตินวลจันทร์นะครับต่อไปฮะ
ยันบอยัน
อะไรนะฮะ
ยันบอยัน ยันบอยัน
อะไรนะ อ๋อยันบอยันนะครับยันบอยันโอเคทั้งนี่ทั้งสองคนนี่โอ้โหสองคนนี้เท่สุดเลยคุณแมท
ฮะ ก็เป็นตัวทีเด็ดของวงเราอ่ะ
เอาครับเชิญนะฮะเชิญฮะทางขวาก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห
นี่
นี่ผมว่าสถาบันอีกต่างหาก
ภูมิใจเหลือเกินสถาบัน
บ้าสถาบันอีกต่างหากอ่ะ
สวัสดีครับ
เขาบอก
เหลาลุงนิ่ง
ผมพูดครับ
เหลาลุ่งลิ่งนะครับทางความรุนหัวผมนี่
ครับผมแจ็คกี้ออกกซัมครับ
อ๋อ นะฮะก็ครบแล้วนะครับ ครบแล้วทุกคนนะฮะ
ยังไอ้รุ่นใครรุ่นใครอ่ะ
อ้าวนี่เป็นหัวหน้าทีม
หัวหน้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชมพู่ซอย38ครับ
อ๋อ
นี่
สมมติต่อไปเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ทอมครับ
อ๋อเป็นทอมเป็นทอมนะครับ นะฮะเป็นทอม
ไป 38
เอ้ดี นะฮะอ้าว วันนี้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ Harlem Shake
ถูกต้องครับ
เอ้ฮาเลมนี่ผมคุ้นๆนะคุณแมวเพชรมันเป็นพวกที่แบบอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าให้เลขาของทีมเราดีกว่า
อ๋อนี่เป็นเลขานะน้องเคียวน้องเคียวอ่ะ
ใช่ค่ะ คือไอ้ Harlem Shake เนี่ยนะคะ
ครับผม
มันดังมาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยแถวสุทธิสารก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่เอาไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่พวก
มันเริ่มที่สุทธิสาร
สุทธิสาร
แล้วต่อมาที่ดินแดง
อ๋อจากสุทธิสารเลยไปห้วยฝางแล้วไปดินแดง
ใช่แล้วข้ามไป
ห้วยขวาง ห้วยฝาง
ราชวิถี
โอ้โหไปถึงตรงนั้นเลย
ถูก
ครับแล้วทำไมมันมาจากนั้นได้ไงฮะ
มันเริ่มต้นมาจากที่หมอนวดเนี่ย
ครับ
เอาไปเต้นกัน
เอาหมอนวดเต้นกันไอ้คุณแมวเพชร
เจ ดูจังหวะ
เที่ยวแถวนั้นบ่อย พอจะทราบไหมฮะ
ก็พอจะเคยเห็นบ้างแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่แพร่หลายแล้วมันยังไม่โด่งดังไง
ครับ
มีวัยรุ่นอเมริกามา
แถว ห้วยขวางก็จะมีไทยใหญ่
ใช่ไทยใหญ่
ยังไงฮะครับ
เรียกชื่อผมไม่เคยถูกเลย
เขาเรียกคุณ
พี่ตีพี่ตีเฮ้ยพี่ชื่อติง
เอา ครับ
พี่ตีพี่ตี
อ๋อเขาเรียกเขาสะกดออกเสียงตัวสะกดไม่ได้
ใช่ไงออกติ่งไม่ได้พี่ติง
อ๋อจริงแล้วมาจากพวกไทยใหญ่แถวสุทธิสารแถวห้วยขวาง
พูดไทยใหญ่ เต้นกัน ถูกต้องยังไม่แพร่หลาย
เขาเต้นกันมาก่อน
จน
วัยรุ่นอเมริกามาเจอ
มาเล่นอเมริกามาเจอมาเที่ยว
อ๋อเขามาเที่ยวเมืองไทย
ใช่
ใช่ไงวัยรุ่นก่อนก็ที่มาเที่ยวเมืองไทยที่มันลงเครื่องบินที่มันพูดไง
ครับ
ยิ้วหน้าอ่ะหน้าน่ะมันมาเที่ยว
นั่นแหละ
หมอนวดเนี่ย
ไม่
มาเจอ
ไม่เห็น
ครับผมก็เลยเป็นที่นิยมแพร่หลายไปโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ใช่ มันเริ่มแบบนี้
Harlem Shake ที่โด่งดังกันทั่วโลกตอนนี้ยอดวิวนี่ก็เป็นล้านๆแล้วนะ
ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากแถวสุทธิสารนี่เอง
เนี่ย
ใช่
ค่ะ
นะครับร้านอะไรนะแม่ ร้านแรก
ก็ฝาแกะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดฝาแกะฝาแกะ
อ๋อ ปลาแกะละ รู้จักกันอ๋อครับครับ
ก็ ชื่อเต็มก็ต้องฝาแกะฮะ
โอเคแล้วนี่คือลูกทีมหมดเลย คือเต้นกันมานานยัง
โอ้โหเรารวมทีมกันมานานมากเลย เต้นมา เป็นพันๆที่แล้วมั้ง
โอ้โหเต้นเดินสายเต้นเลยตระเวนเต้นเลย
ต้อง โดยเฉพาะช่วงนี้ฮาเลมเช็คเนี่ยเป็นที่โด่งดังพวกเราก็ยิ่งมีงานเพิ่มมากขึ้น
ครับ ก็ตามงานบวชอะไรที่ผมเห็น
ก็มีงานโกนจุกแม่ยาย
ครับแม่ยายคนจุกด้วยเหรอฮะ
นะฮะ แม่ยายมีโกนจุกด้วยครับแม่ยายมีตัดสายสะดืออย่างเงี้ยงานพวกเนี้ยเราจะไปเต้น
ครับผม ครับ แม่ยายนี่ใช้อะไรโกนนะ
ใส่ข่อยครับใส่ข่อย
ไม่ค่อยจะโกนได้ไงแล้วคุณแมวเพชรนี่ก็นะเอาแล้วตกลงนี่ใครเป็นหัวหน้าทีม
ก็นี่ไงที่ชมพู่เนี่ย
ชมพู่เป็นหัวหน้าทีม
ครับ
เต้นมานานยังครับ
ฮะ
เต้นมานานยังเดี๋ยวเอาเฟอร์บี้ไปเก็บก่อนดีกว่านะฮะ
อะไร
เอาอาล่านะฮะเอาเฟอร์บี้ไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้คุณปีเตอร์ถือไว้ก่อนนะฮะเต้นมานานยังครับ
ให้เหมือน
มาแล้วครับ
มาแล้วเต้นครั้งแรกนี่รู้สึกยังไง
ครั้งแรกก็รู้สึกดี
นะฮะรู้สึกดี นี่น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
70 กิโลครับ
70 กิโลธรรมดานี่รับประทานข้าวในรางหรือในจานนะ
หนูเป็นคนนะครับที่ควาย
ครับ
หมู
โอ้
หมู
โอเคโอเคไอ้หัวหน้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมรำคาญเฟอร์บี้มากเลยเนี่ย
มารำคาญมากนะฮะ
รำคาญมากเลย
ที่เขาสารที่เขาเอามาโชว์
เว้ยไม่ต้องเอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนโอ้
สาวออกมาเนี่ยแปะยัน
เอาออกไปก่อนเอาเนี่ยเอาทีมงานมาเก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อย เก็บไปหน่อย เฮ้ย
คุณด็อกเตอร์ครับ
เฮ้ย
คุณให้เกียรติสเลอร์บี้ของผมหน่อยนะครับ
โอ้โห
แล้วมันเรื่องมากอะไรอ้วนเนี่ยเฮ้ย
อ้วน มึงดิ
ไอ้นี่หัวหน้าทีมนี่ดุมากเลยอ่ะ
ไม่
ฮะ
งั้นจะเอาพวกเราอยู่เหรอ
ไอ้แล้วนี่เป็นเจ้าของ Slurpee ใช่ไหมซื้อมาจากที่ไหน
ด็อกเตอร์มุลเลอร์ครับ
อ๋อประเทศเยอรมันเอ๊ะมันขาย
ครับผม
Slurpee ด้วยเหรอคุณแมวเพชร
เฮ้ย ก็ต้องมันเริ่มขายรองเท้าเนี่ยเหรอ
ใช่คุณแมวเพชรดรบุญเลิศมันขายพวกอุปกรณ์
โอ้โหแล้ว
โอเคโอเค
โอ้โห
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เรายังคุยกันไม่ ได้เนื้อได้น้ำสักเท่าไหร่เดี๋ยวช่วงหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกลงในรายละเอียดนะครับว่าไอ้ตกลงเนี่ยมันท่าเต้นอะไรนะ Harlem Shake เนี่ยมันเต้นได้แบบสะเดาขนาดไหนหลังชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ กลับมาในช่วงที่2นะครับของบอบูคุยกับประชาชนผมยังอยู่กับทีมงานนะฮะนักเต้น Harlem Shake นะครับน้องชมพู่คุณแจ็คกี้คุณติ่งแมวเพชรน้องเกียวยันบอยยันปีเตอร์แล้วก็คุณเหลานะฮะ
อย่างเลย คุณบอก
ครับผม
รายการคุณ
คุณฉุยได้ให้บอลแล้วครับนะฮะ
นะให้บอลละ
ครับ
รายการคุณเนี่ยถือว่าฮวงจุ้ยดีนะ
ไอ้นะ
นี่ด้านซ้ายก็มีเนี่ย
ครับ อันนี้คนนะฮะไม่ใช่สิงโตหน้าโบสถ์
ไม่ใช่
อะไรฮะ
สังกระจาย
โห
นี่ขนาดด้วยด้านขวานี่แปะยิ้มอยู่นี้
โอ้โห
สวยเลย
ฮวงจุ้ยดีนะฮะ นี่เคยมีคนเขาจ้างไหมไปยืนหน้าห้างร้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหมไปนั่งหน้าห้างหน้าอะไรหน้าโรงแรมโรงแรมมีไหม
โอ้โห
ฮะ
ไม่เคยครับ
จะโอ้โหทำไม จะโอ้โหทำไมอ้วน
เอา
เฮ้ย
โดนเอง
เฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องเตรียมอ่ะ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็นนะต้องจะพูดใจเย็นนะฮะต้องจะพูด
ให้คุณ
ดูนะดูนะ
ติ่ง ผมรู้แล้วว่าวันนี้เราจะได้กระทืบใคร
เอางี้ดีกว่า
รู้สึกสะใจไงไม่รู้
ผมมาพูดถึงเรื่องของท่าเต้นดีกว่า
ครับ
มันเต้นยังไงใครจะบอกได้บ้างไอ้ Harlem Shake เนี่ยฮาเลมนี่คือชื่อย่านในอเมริกา
ยันฮาเลม
อะไรนะคุณแจ็คกี้เคยบอกผมเป็นไอ้บาสเกตบอลฮาเลมโกรฟใช่ไหม
คือมันจะมี มันจะมีการแข่งขันบาสเกตบอล
ครับ
ใน อเมริกา
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าประวัติมันยาวนานขนาดนั้นคุณแมวเพชร
เขายังไม่ได้เล่าเลยโอ้
นะครับ ครับยังไงฮะ
แล้วก็กองเชียร์ของทีมหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ใช้การเต้นแบบเนี้ย ปลุกใจตอนช่วงพักครึ่ง
อ๋อ
และก็สามารถพลิกกลับมาเป็นแชมป์ บาสเกตบอลลีกยูลีกได้
อ๋อลีกมหาวิทยาลัย
ใช่ครับผม
เหมือนกับท่าเต้นไอ้ฮักก้าของนิวซีแลนด์รักบี้อะไรพวกนั้นนะครับนะฮะแล้วท่าเต้นนี่มันเป็นยังไงใครจะพอจะบอกได้บ้างดร.หยันบอกได้ไหม
ก็ ปล่อยไปตามอารมณ์
อ๋อคือไม่มีรูปแบบ ไม่มีรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์และความรู้สึกตอนนั้น คือ
ผสมผสานกับท่ากามาสุตราได้นิดหน่อย
อะไรกรรมสุตา
อะไรอย่าง
อะไร กรรมสุตาอ๋อ เอายังไงคุณปีเตอร์
มันท่ากามาสุตรานี่ใช้ได้นะ
ครับ
ก็โอเคนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าฟรีสไตล์เขาเนอะ
ใช่เลย
แล้วธรรมดาคุณปีเตอร์นี่ถนัดท่าอะไร
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ว่า
เฮ้ย
ควร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเรียกว่าอ้วน
ไอ้นี่มันถือว่าเป็นหัวหน้าวงมันด่าทั้งทีมเลย
เอาแล้วคุณเหลาอ่ะ ถ้าถนัดนี่มันเป็นยังไงของคุณแหละของคุณเองเนี่ย
ใช้มือนะครับ
เอาใช้มือบ่อยไหมฮะ
ทุกวันนะครับ
อ๋อใช้ทุกวันก็ใช้มือถูสบู่มั่งเขียนหนังสือมั่งอะไรมั่งรับโทรศัพท์มั่งนะฮะ แล้วเกี่ยวใช้มือบ่อยไหม
ก็ วันเว้นวัน
อ๋อวันเว้นวันใช้มือวันเว้นวันนะครับแล้วเคยยืมมือคนอื่นไหมเคยยืมมือไม่เคยยืมมือคนอื่นเลยใช้มือตัวเองอย่างเดียวอ๋อครับโอเคคุณแจ็คกี้มีท่าประจำไหมฮะไอ้ฮาเลมเชคอะไรมันต้องสั่นๆใช่ไหมครับ
คือการสั่นเนี่ยครับ
ครับ
การสั่นนี่มันอยู่ที่ octave ของดนตรี ถ้าดนตรี octave
ครับ
สูงเราก็จะสั่นได้แรง
โอ้โหอ่ะ octave นี่อะไรครับคุณผู้ octave นี่อะไรฮะ
จะบอกไม่รู้
octave อะอะไรอะ octave ไม่รู้ octave แปลว่าอะไร กูก็ไม่รู้ ใครรู้บ้าง octave แปลว่าอะไร ไม่ต้องไม่ใช่เรื่องแปลกใจ ด้านตรงนี้ไม่มีใครรู้ octave แปลว่าอะไร เอางี้ดีกว่า octave แปลว่าอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี คลิปวิดีโอนะที่ตอนนี้เขากำลังฮิตคือคนที่จะเข้าไปกดดูใน YouTube นะว่าหลายล้านวิวแล้วเอาเราไปดูกันครับ
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
โอ้โหก็ผมดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรนะก็มั่วๆกันไป
มัน
นะฮะคุณปีเตอร์
เป็นอย่างนี้คุณบอบอกว่ามันคือมันด้วยความที่ใช้ความสะเดาของอารมณ์
ครับ
ครับมันต้องดูตอนการเต้นถ้าอย่างนี้มันอาจจะดูไม่รู้ลึกซึ้งเท่าไหร่
สะเดา
คือมันต้องอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นจริงๆไอ้จะมีเสียงเฟอร์สเลอบี้อะไรอยู่เลยนะฮะ
มันต้องอยู่ในเหตุการณ์ จะให้ผมจัดการกันไกลนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมันจะพัง
ผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะ คือมันต้องเต้นจริงๆมาเถอะ
ใช่ฮะ
ต้องเต้นจริงๆยันนี่เต้นบ่อยไหม
ทุกวันนะครับ
ทุกวัน ตอนไหน
ตอนนอน
อ๋อเต้นก่อนนอน ผมถามคุณแมวพี่ดีกว่า
ครับ
ไอ้เต้นฮาเลมเชคนี่มันมีประโยชน์อะไรต่อชีวิตครับ
ก็ ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณระบุ เพราะว่าการเต้นเนี่ยเราไม่อยู่เฉยๆนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
ดูด
ฮะ มันอยู่นะฮะ
ตีน
เคยไปเต้นที่ไหนบ้างฮะ
หลายที่ฮะ
แล้วมันดูจริงอะ
เต้น10ที่มีเรื่อง8ที่
ไอ้ที่มันเริ่มมาจากสุทธิสารเนี่ยนะครับ
ตีกันป๋าแก่ที่ลงมาตีเลย
อ๋อฮะ จริงแล้วไม่คุมลูกทีมเวลาเขามีเรื่อง
ต้องคุมครับยังไงก็ต้อง
ไอเนี่ยตัวนำเลย
ครับ
คุม
ต้องคุมนะฮะเวลาได้ยินเสียงเพลงเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวลองจับหน้าของ น้องชมพู่ดูแล้วลองเปิดเพลงดูนะฮะ ลองนิดนึงนะเวลาได้ยินเสียงเพลงขึ้นมานี่อยู่นิ่งได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้นะโอเคนี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้านะครับแล้วหน้าต้องได้ด้วยนะฮะหน้าต้องได้อย่าลืมนะครับนี่หน้าต้องยังไงฮะ
ถ้าตรงนี้
จริงหน้าไปลงผู้ว่ากทมเหมือนกัน
อ๋อนี่อย่างนี้นะฮะเอาดูปากดูปากอ๋อนะฮะ อ๋อนี่โทษนะฮะนี่ ฮาเลมเชคหรือ Angry Bird นะเนี่ย อ๋อตัดมาตรงนี้ก่อนผมเห็นในคลิปวิดีโอ มันมีคนเต้นอยู่คนเดียวเองแล้วคนอื่นนี่ก็ทำนู่นทำนี่ไปก็ถูพื้นกันไปเกาหูมั่งหาเหาให้เพื่อนมั่ง อะไรอย่างนี้
มันคือแบบว่าครั้งแรกอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่น่าสนใจไง
ครับ
แล้วอยู่ๆมันก็ตูมขึ้นมาแบบเฮ้ยอะไรของพวกมึงกัน
ใช่
เนี่ยแหละฮะมันคือ
เขาเรียกว่าจุดพีค
ใช่ใช่
มันเป็นอะไรนะอะไรนะที่
จุดพีค จุดพีคครับ
อะไรออฟเตดนะอะไรนะ
ไม่ใช่อะไรตอนแรก
octave
ออกเตร
ออกเตรฟ
ออกเจ
ตกลงทราบไหมออกเตรแปลว่าอะไร
โอ้ยเรื่องนี้ผมไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะ
คุณบอบูเดี๋ยวตอนหน้าเราทำเป็นดราก้อนบอลแล้วให้นี่เป็นจอมันบูเลย เหมือนนะ ดีไหม
ดีไหมดีไหม
อืม
นะ
คุณเรียกผมซะงั้น
นี่คุณเล่นผมสังงานคุณเล่นผมสังงานคุณเล่นผมสังงานโอเค เอางี้ดีกว่า เขามีคำพูดว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ถูก
นะฮะสิบตาเห็นไม่เท่ามือขยำช่วงหน้าเนี่ย
มือคลำฮะ
เราจะสาธิตวิธีการเต้นกันเลยทีเดียว
ได้เลยสบาย
นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดด้วยกันทั้งปวงครับท่านผู้ชมครับ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมรับปากท่านผู้ชมทางบ้านไว้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยช่วงสุดท้ายแล้ว จะเป็นการโชว์ Harlem Shake นะครับของทีมลืมถามชื่อทีม มีชื่อทีมไหมชื่อทีมมีไหมชมพู่ชื่อทีมอะไร ฮะ ชื่อทีมอะไร มึงเป็นหัวหน้าปะเนี่ย
เป็นแต่ว่านี่
มึงเป็นหัวหน้าปะเนี่ย
ผม
จูนไหนตะกี้จูนหน่อย จูนหน่อยจูนไปก่อนจูนไปก่อนโอเคคุณแอลเพชรดีกว่า
ชื่อทีมของเราชื่อทีม ไร้รอยต่อ
โอ้โหนะฮะไร้รอยต่อ
เพราะเราเต้นเราต้องไม่มีรอยต่อเราต้องมีอยู่ด้วยกัน
ถูกต้องนะครับไร้รอยต่อ
โดนแบนกันตรงนี้แล้ววะ
เอาละครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการเต้นโชว์นะฮะ Harlem Shake ต้องเต้นคนเดียวก่อน
ต้อง
ใช่ไหมครับ music มาครับ
Con los terroristas. Con los terroristas.
หน้าฮะอย่าลืมหน้านะครับหน้าต้องได้ นะฮะดูหน้า
เฮ้ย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 เอาเฮ้ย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 เป็นไรเว้ยไปดูหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
เฮ้ย จับตูทำไมอ่ะ
ออกไปเลยไหมน้อง
ไม่ไป ไปไหน
พี่จะจ่ายให้สักดอก
ไม่จับเว้ยเว้ย
ไม่ดูอะไร
ไม่ชอบแม่ไม่จับตูอ่ะ
เอ้ย
Con los terroristas.
And do the Harlem.
Con los terroristas. Con los terroristas.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.